สวัสดีท่านทุกท่านด้วยครับ ก็ ที่นี่ก็เข้ามาทำสวนอีกเช่นเคยครับคนทำสวนอีกเช่นเคยครับ นะครับที่วานนี้ผมถ่ายคลิปวันลอยกระทงไปก็เลยคิดว่า จะถ่ายคลิปต่อเลยดีกว่านะทุกคน ก็คือทำอีกแล้วนะทุกคน ก็ ถ่ายอย่างสุดใจเลยนะทุกคนก็ แน่นอนนะครับคนที่ชอบเพลงในศาสตร์ตอนเช้านะเพลงศาสตร์ตอน สายๆนะทุกคนนั้นเนี่ย เป็นในศาสตร์ตอนเช้า นะครับคนเช้ามากนะครับคนเช้ามากเช้าแหลกเลยนะครับคน ก็นี่เข้ามาทำสวนอีกเหมือนเดิมนะครับคน ทำสวนอีกเหมือนเดิมแน่เลยนะครับคน ก็อันนี้ค่ะอันหัด กินทุเรียนอยู่นะทุกคน ก็ถือว่าถ่ายคลิปแค่กินทุเรียนอย่างเดียวพอแล้วเพราะว่า อะไรคลิปอื่นมัน นะครับทุกคน ก็ คลิปตั้งแต่ตอนนี้ก็เห็นคลิปสนุกมากเลยนะทุกคนก็แต่ว่า ตัดเหลือน้ำใจไว้หน่อยนึงนะทุกคน อ่ะแล้วให้ ถ่ายอันนี้ให้ดูกันเลยดีกว่า นะครับ ทุกคน เลย นะครับ นี่อันนี้คือ ต้นทุเรียน นะครับคือต้นทุเรียนนะทุกคน แล้วก็กำลังหัดกินอยู่นะครับทุกคน นี่นั่นเองนะทุกคน อันสูงอ่ะ นี่เลย นะทุกคนลมแรงเยอะลมแรงเขาว่าเขาตายอ่ะ ลมแรงนะทุกคน อ่ะเราไปทำอะไรต่อเลยดีกว่า ครับ ทางนี้ก็ร้อนเลยครับตรงนู้นร้อนนะตรงนู้นแดดนะหน้าร่มนะผมเลยเขาอยู่ทางที่ร่มเลย นี่เลย นั่นเองนะครับ อ่ะแล้วค่อยไปดูกันต่อว่าทำอะไรต่อ นี่มีต้นนี้ด้วยนะทุกคนนะบอกให้มีต้นว่าหวานๆเลยเพราะงั้นหวานเปรี้ยวๆวะทุกคน ก็เหมือนลูกอะไรทั้งอย่างนะลูกหมากเนาะ นะครับ ผมใช้ท่อนหนังอย่างเดียวนะ ใช้ท่อนหนังในคลิป มาแปดนาทีแล้วทุกคนใช้ ท่อนหนังอย่างเดียว แล้วก็ จบคลิปแค่นี้ มีคลิปแค่นี้ไป นี่เลย นะครับคน ตัดแค่นั้นเองเหรอ <laughs> อ๋อนี่แค่รู้อะไรเฉยนะครับทุกคน เนี่ย น้ำเต็มเลย น้ำห้วย น้ำแทบล้นแล้ว นะครับทุกคน ตอนแรกน้ำแห้งมากเลย ฝนตกตอนนั้นลอยคนนะครับ เออ ตกแล้วทีนี้แล้วก็ น้ำท่วมเลยนะน้ำเยอะมาก นะครับ ตอนนี้ นี่เลย ก็ เพราะว่ามีคลิปร้านเท่านี้เองนะทุกคนเขา มีคลิปแค่ หายอยู่ถึงร้านเนี่ย นะครับ นี่เลย แล้วไงอะขึ้นเหรอ อ๋อไม่ชอบอยากเปลี่ยนเลยนะครับมันร้อนอ่ะ ร้อนมาก ร้อนเอาเลยอะพระอาทิตย์มันสอนให้ผมมันง่วงเลยอะ แล้วก็ ต้นน้าคอไม่ตายอ่ะเห็น โลกอะไรแล้วอ่ะ ต้นน้าคอไม่ตาย ไม่ตายแห่ต้นล้มฮะ ต้นล้มมาแต่ต้นน้าคอไม่ตายนะ แต่ต้นแค่ล้มนะ ครับทุกคน นะครับ นี่คือต้นมันนะคนต้นมัน นะครับ คนปลูก ตรงนี้เลย นั่นเองนะครับ นั่นเองนะทุกคนนะครับคลิปแต่ว่าคลิปที่แล้วเนี่ย แล้วผมว่าถ่ายผมเนี่ยสนุกมากเลยนะคนนะร้อนมากเลยนะคนเนี่ย คลิปที่ถ่ายเนี่ย แล้วก็ เพราะว่าเหตุนี้นะเนี่ย คลิปที่ผ่านมาเนี่ย เขาเสิร์ฟน้ำหมดตรงนี้นะแล้วผมถ่ายไปนะถ่ายไป ถ่ายเสร็จก็ เดินกลับ เดินกลับ แล้วก็โทษแล้วคราวนี้ก็ ทำให้สูงๆใช่ไหมทำมาสูงๆแล้วก็ว่าใครเสิร์ฟน้ำแม่งเองนะทุกคน ก็ถ่ายตัดในคลิปเลย
ปิดวาล์วก่อนป่ะ
นี่ไง
ดูเลยไงเราดูเลยว่ะ อ้าว
นี่ไงครับคน
น้ำแห้งเยอะเลยตายแล้วไว้เปิดพรุ่งนี้ปิด
โอ้ยสัตว์เอ้ย ใครมาเล่นกับกูอย่างนี้วะ
ก็แต่ว่าเป็นคลิปแบบว่า สนุกมากแล้วคนผมก็ให้ใครหนึ่งแล้วแล้วคน ก็ อันนี้ว่าขึ้นรถน้ำพ่นทุเรียนไปนะนั่นเอง เอาคนก็เลยดูแหะหน่อยนิดนึงนะคนดูคลิปก็น้อยค่อยชัดนะเท่าไหร่ก็ขออภัยหน่อยนะ เอาหายาค่อนทางในฝาคนแล้วก็ให้ผม คลิปมาแล้วนะคน คลิปก็แค่เท่านี้แหละ แล้วคน นะครับ คน เป็นยังไงบ้างนะครับผมครับ ก็หลังจากที่อยู่ไปครั้งแล้ว นะครับ คน ก็ไม่ค่อยอะไรทำอะไรมากมาย กันแล้วนะคนก็ทีนี้ก็ว่า อัปเดตสวนไม่เฉยนะอัปเดตสวนทุเรียนนะคนอัปเดต เอาอย่างหน่อยนึงนะคนกับเขาว่าเข้ามาอัปเดตนี่ แล้วคนประมาณ เดือนหน้าเนี่ยได้เดือนหน้าถ้าถ่าย อัปเดตนี่ก็ผมก็คอยอยู่ว่ากัน นะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ถ่ายคลิปเก็บไว้นะผมก็ คอยติดตามคลิปแอมแฮปปี้เลยนะครับคน ครับมีขอลาก่อนครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ